สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ดวงประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดเบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยว เป็นเบอร์ไลน์นะคะ เห็นไลน์แล้วจะทักกลับไปค่ะ มาดูดาวย้ายคร่าวๆนะคะ ดาวย้ายคร่าวๆนะคะ ดาวศุกร์ค่ะย้ายเข้าราศีสิงห์นะคะ วันที่สองสิงหาคมค่ะ ดาวเกตย้ายเข้าสู่ธนูนะคะ วันที่สิบสามสิงหาคมค่ะ ดาว ดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าสู่สิงห์นะคะ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ ดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้าสู่เมถุนนะคะ แล้วเมถุนนะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ ปลายเดือน ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกันค่ะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ การเสิร์ชนะคะ ถึงวันที่ห้าสิงหาคมค่ะ พุธพักนะคะ มาถึงวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาคมค่ะ พุธพักนะคะ ไอ้พุธมนค่ะ สิบสอง ถึงสิบแปด สิงหาคมค่ะ แล้วก็เสาร์ก็พักนะคะ หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ เรามาดูดาวย้ายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงคนลัคนาราศีมังกรนะคะ คนมังกรนะคะ ช่วง ก่อนกลางเดือนนะคะ ก่อนวันที่สิบสามสิงหาเกตยังกรมลัคนาอยู่นะคะ คน คนมังกร แล้วก็มีดาวเขาก็แรงลัคนาอยู่หลายตัวนะคะ ซึ่งเกตกลุ่มลัคนาเนี่ยทำให้คนมังกรเนี่ยมีเซนส์ที่บอกนะคะ เห็นอะไรแบบชัดเจนนะ ช่วงนี้ก็รักสวยรักงามด้วยนะคะ ช่วงที่ผ่านมารักสวยรักงามค่ะ ช่างเจรจานะคะ คนที่เป็นชอบดูโหราศาสตร์ก็จะ ทำนายแม่นกว่าช่วงอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ คนอาชีพพยากรณ์หรืออาชีพดูดวงหรือว่าเซนส์อะไรเงี้ยก็จะ แรงกว่าช่วงอื่นๆนะคะ เดี๋ยวรอเกตย้ายก่อนตกวินาศนะคะ ก็จะไม่มีตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วก็พุธก็ย้าย เอาพุธยังอยู่อยู่นะคะ พุธยังอยู่อยู่ ซึ่ง พุธอยู่ตรงนี้นะคะ มีพุธศุกร์ อาทิตย์อยู่ตรงนี้ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่บอกค่ะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมีการเจรจาที่ไกล เดินทางไกลนะคะ เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ มีโอกาส แต่ว่า ผลงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ คือเจรจาไปแล้วแต่ยังไม่จบนะคะ ต้องรอวันที่สิบแปดสิงหาคมนะคะ ซึ่งมันก็เป็นดาวคู่อริด้วย หรือการกู้หนี้ยืมสินนะคะ หรือว่าการทำสัญญาเรื่องการกู้นะคะ ก็อาจจะ ยังไม่ได้ คำตอบนะคะ ซึ่งคำตอบจะมา ถ้าได้ที่บอกอะค่ะ ถ้าได้ก่อนวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่บอกนะคะ ก็อาจจะได้คำตอบไปแล้วในบางราย ที่ที่มันเขากลุ่มลัคนาเขากลุ่มกันอยู่สามดวงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า ยังไม่ได้แล้วต้องรอหลังวันที่สิบแปดสิงหาเลยนะคะ ผลที่จะอยากทราบอะก็จะทราบนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ก็คนที่มีคนรักคู่ครองนะคะ ก็ ดาวคุณรักคู่ครอง คือก็มีการพูดจากันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ แต่ต้องระมัดระวังนะคะคำพูดอาจจะทำให้มีการสะกิดกันหน่อยนึงนะคะ หรือว่าทำให้เกิดความไม่พอใจนะคะ แล้วก็ในคนเรื่องการเงินนะคะ เสาร์ก็ยังอยู่เสาร์ ดาวการเงินก็คือราหูนะคะราหูอยู่เรือนสาชะเดินทางจะได้เงินนะคะญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็ อาจจะเข้ามา ขอเงินหรือว่าขอยืมหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงเก่าๆก็ได้นะคะ ซึ่งใน ตั้งแต่เสาร์เขาอยู่กระดุมพระเนี่ยการหาเงินก็จะเหน็ดเหนื่อยนะคะกว่าจะได้เงินมานะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากกว่าคนอื่นนะคะ ซึ่งในระวังก็อยู่ในสายชะด้วย แต่ถ้าเดินมีการเดินทางหาเงินในเรื่องการเดินทางหรือว่าการประสานงานต่างๆเนี่ยก็ แม้ว่ามันจะเหนื่อยหนักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเงินเข้ามานะคะ ก็ยังมีการช่วยเหลือเพราะว่าดาวเสาร์ก็อยู่อยู่ในเรือนที่เป็นดาวคู่มิตรกับดาวเสาร์อยู่นะคะ เรื่อง ในบุตตะนะคะก็มีดาวอยู่นะคะ เป็นเจ้าดาววินาศด้วยให้เป็น ให้ระวังนะคะ เพราะตั้งแต่พฤหัสอยู่แล้วพฤหัสก็อยู่ในเรือนปัตตนินะคะด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาเรื่องบุตรบริวารนะคะ หรือว่าปัญหากระทันหันนะคะ ที่เข้ามาให้เจ้าชะตาต้องแก้ไขนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ซึ่งก็กลางเดือนไปแล้วนะคะ ก็ เอ่อ กลางเดือนไปแล้วนะคะ กลางเดือนไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่อง การเงินไม่ได้เสีย แต่มีค่าใช้จ่ายที่สูงหรือมีการหยิบยืมหยิบยืมที่บอกนะคะ ซึ่งพุธก็เป็นดาวอริก็ยังมีปัญหาที่ต้องเข้ามาแก้ไขอยู่นะคะ วันที่คนมังกรต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า สิบหก ค่ะ วันที่ หนึ่ง สอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ค่ะ วันที่ ห้า วันที่ หก นะคะ ของคนมังกรก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อยากสนับสนุนช่อง อยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ